พืชมหัศจรรย์ที่ชอบการตัด ตึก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 นี่เลย เขาคือน้อยหน่า เป็นพืชที่ชอบการตัด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ตัดปุ๊บ เวลาตัดเสร็จเราเอาใบเขาออก เขาจะแตกยอดออกมาพร้อมกับดอกนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่าอย่างนั้น เมื่อไหร่ที่ตัดเขาก็ออกดอกให้ทันทีนะครับ แต่การที่จะติดลูกนั้นก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น ในระหว่างนั้นน่ะ ก่อนที่เราจะทำการตัด ก็ต้องบำรุงต้นให้สมบูรณ์ก่อน แล้วก็ค่อยตัดนะครับ ก็จะทำให้ติดลูกได้เยอะ สามารถทำได้กับทุก ทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์ ยกเว้นอยู่พันธุ์เดียวคือเพชรปากช่อง เพราะว่าเพชรปากช่องเนี่ยเป็นน้อยหน่าที่ เป็นน้อยหน่าพันธุ์ใหญ่นะครับ ที่ต้องผสมเกสร ก็ถึงจะติดลูกนะครับ พวกฝ้ายเขียวเกษตรสองก็ทำได้นะครับ ตัดแต่งแบบนี้ปล่อยออกมา พร้อมกับช่อดอกแล้วเขาก็จะทำการแล้วก็จะติดของเขาเอง อาจจะดกหรือไม่ดกก็แล้วแต่ต้นนั้นๆไปนะครับ แล้วก็แล้วแต่อากาศด้วย โอเค